หลังจากที่เวียดนามแบ่ง
Uh,
เป็นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้นะครับท่านนะ
no, that's Port Anglia.
อีกครั้งนี้ตอนที่เราอยู่เป็นเมือง
This one here is the Venerable Tu Duc.
เมืองเวนครเวตอนนั้นจะเป็นเมืองของเวียดนามใต้ นะฮะสหรัฐอเมริกาก็จะตั้งหุ่นยนต์มาขึ้นมานะฮะเวียดนาม
In nineteen sixty-three, the Venerable Tu Duc drove this car down to Saigon,
ใต้นะฮะองค์ โงดีเยียมเป็น
poured petrol all over himself,
นายกรัฐมนตรีคนแรกของนะฮะ เขาเรียกเวียดนามใต้เหมือนกันนะครับท่านนะแต่ว่าองค์นี้นะฮะองค์โงดีเยียมนี้
set himself on fire as a, as a protest against the
นับถือศาสนาคริสต์
corrupt and disgusting President Diem, who was the president of South Vietnam.
เขาอยากให้ทุกคนนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกันนะอยากร่วมเสียง
Nineteen sixty-three.
nineteen sixty-three.
นะพุทธศาสนาเหมือนกันครับ
Yeah.
เขานะฮะ ใช้คำว่านะฮะ ฆ่าพระ
The Americans backed, backed President Diem
เผา วัด นะแล้วโยนความเร็วความความเร็วนี้ให้
because he was Catholic.
The
เวียดนามเหนือก็คือคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับท่านนะฮะ
Marine politicians name Buddhist.
On fire in his car in the background.
เวลาเราเราโดน เราโดนขู่โดนเหยียดเราจะถูกตายเหมือนกันนะครับท่านนะองค์ที่ขวาง อันนี้เขาเรียกว่า
Crazy dude.
พระ ที่ขวางเหมือนกัน
President Diem, who was the president of South Vietnam at the time, perse- was persecuting Buddhists.
ครับ เขา จะกับขับรถคัน นี้ จากเมือง เว
If you wanted to be an officer in the army,
นะครับท่าน ไปที่เมืองไซ กอน
if you wanted to be in charge of the post office,
ไซกอน ตอนนี้จะเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้
in anything, you had to be Catholic.
นะฮะจากนี้ไปที่นู่นประมาณเก้าร้อยกิโลเมตร
Buddhists were, were massively discriminated against.
ตอนที่ ลงจากรถตอนนั้น
The Buddhist flag was outlawed,
นะครับท่านท่าน ลงจากรถนะท่าน
and the Americans backed
สวด มนต์แป๊บนึง
President Diem. They backed the wrong horse.
นะแล้ว ท่านนะฮะเอาน้ำมันราดเต็มตัว
If they backed the right horse, they might, the South Vietnamese might have been a chance of winning the war.
นะ เพื่ออะไรครับ
But because they backed such a horrible
นะ
arsehole that was,
ไม่เหลือครับ
his brother was Minister for Defence, his brother-in-law was uh, the Minister for Finance in their government.
ของนั้นไม่เหลือ นะครับท่านนะฮะตัว ตาย เพื่อนะฮะ
So you actually had to be related to this guy to get a good job, or Catholic to get promoted in the military.
ก็เลยเขาบอ กว่าห้ามจับพวกนี้นะครับ
Oh, yeah, yeah.
นะครับท่านนะฮะ เผาตัวตายเรา
And this is a pro,
จากเรามีภาพนี้
the Venerable Tu Duc protested against that.
ห้าร้อยเจ็ด นะฮะ
Give you a photo.
หลังจากที่เขาเผาตัวตายนะครับท่านนะทุก อย่างในร่างกายเขานะฮะจะไม่หมด
Trying to get a pic.
นะเหลือแต่หัวใจของท่านยังเต้น เขาเรียกว่าหัวใจนิรันดร์ฝั่งนี้ครับนะหัวใจนิรันดร์ตอนนี้หัวใจนี้ก็ยังเก็บอยู่พิพิธภัณฑ์อยู่เมืองไซกอนเหมือนกันเมืองโฮจิมินห์
Maybe left.
There's, there's actually a shrine in um, Saigon that is dedicated to the Venerable Tu Duc.
ใจไม่ไหมครับนะ
There he goes.
Oh,
อ่าเราก็สามารถเห็นอยู่ตรงนี้ได้ครับถ้าท่านไหนออกอ่านภาษาอังกฤษได้นะก็จะเป็น นะองค์โงดีเยี่ยมนี้นะฮะหลังจาก
I think
หลังจากนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะฮะหลังจากเรื่องนี้มานะฮะ ประชาชนของเวียดนามก็จะมีการ
there's a shrine in Saigon.
ประท้วง นะฮะการแข่งขันนะครับท่านนะก็เลยนะโดนฆ่าโดนโดนสหรัฐอเมริกาฆ่าตาย นะฆ่าตาย ฆ่าตายทั้งบ้านเลยครับทั้งบ้านนะครับแล้วตั้งองค์ที่สองขึ้นมานะครับท่านนะฮะก็เขาขับรถคันนี้ขึ้นมานะครับท่านนะเราสามารถเห็นว่าห้าเก้าเก้านะครับท่านนะก็จะเป็นนะเลขนะต่อไปในงวดหน้าเหมือนกันนะครับ